ช้างฟุตบอลโมเมนต์ข้อบอลข้อช้างข้อเดียวกันถึงขอบสนาม ช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ
ขอบสนาม TOP10 SPECIAL วันนี้ขอเสนอตอน 10 นักเตะเชื้อสายคอนเทนต์ลงสนามเมื่อไหร่ได้คอนเทนต์ตลอดอาจมีภาพและคำหยาบเฮ้ยกูลืมตาย ไม่ได้จัดงานจัดกูลืมสโลแกนเปิดของ Top 10 ไปแล้ว
อ่านมีคำหยาบที่ฟังแล้วระคายหู
อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมเบลขอบสนามและเกมเองขอบสนามขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ
เอาชนโอ้โห ไม่มีช้าง
เฮ้ย
ไม่ได้จัดแน่ๆรายการนี้
หายไปนานแสนนานกลับมาอีกครั้งกับขอบสนาม Top 10 Special
ครับ
วันนี้เราครับกลับมาในโลกโซเชียลอีกครั้งหนึ่งนักบอลกับโซเชียลเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นของคู่กันพี่เกม
ถูกต้อง
นะ
คือต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะฮะมันเกิดมีมเยอะแยะมากมายในโลกฟุตบอล แน่นอนว่าก่อนหน้านี้มันมีมีมเยอะ
ครับ
แต่ว่าในช่วงระยะหลังๆ 2-3 ปีในช่วงที่เราหยุดไอ้ Top 10 Special ไปเนี่ย มันก็มีนักเตะที่เป็นมีมว้ายคอนเทนต์ซะก่อนแล้วไฟดับ
ตกใจเลยฮะ
ก็อย่างที่บอกแหละเราไม่ได้อัปเดตมานี่เราอัป patch มาให้แล้ว นักฟุตบอลเนี่ยมันเป็นของคู่กับมีมคู่กับคอนเทนต์และไอ้ 10 คนที่เราเลือกมาวันนี้
ครับ ครับผม
คอนเทนต์ตัวพ่ออ่ะคุณลองทายเล่นๆก่อนของคุณคุณว่ามีใครอย่าเพิ่งดู10คอนเทนต์
โอ้โหถ้าจะมีแน่ๆเนี่ยกูแฮร์รี่แม็กควาย
เบอร์หนึ่งในใจ
แฮร์รี่แม็กควาย น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของคลิปนี้แน่นอน
แล้วที่ตลกคือคนไทยอ่ะตอนมาไทยอ่ะ
กูได้ยินเพราะกูอยู่ตรงนั้น พี่เกมกูแบบเฮียไอ้อันนี้คือตัวจริงมึงตัวจริงอยู่ตรงนู้นแต่กูแฮร์รี่แม็กควาย
แฮร์รี่แม็กไกวร์ <laughs> มาแน่แล้วคุณคิดว่ามีใครบ้างมา
เริ่มมาที่ชื่อแรกของเราครับผมเคิร์ตซูมาอันนี้ต้องบอกว่าเป็นนักเตะสายฮามาตั้งแต่ยุคสมัยอยู่เชลซีแล้ว
ไอ้ยา ถูกต้อง
นะครับฝีเท้าไม่ธรรมดาชัยยามิชัยติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่มาแล้วนะครับผมซึ่งรูปลักษณ์ของแกเขาดูเป็นคนอึกถึกทน
ครับ
นะฮะเปรียบเทียบได้กับเหมือนรัศมีแข
โอ้โห
คล้ายๆมีความคล้ายความคลึงกันนะครับผมก็นั่นแหละฮะเป็นตัวฮาประจำกลุ่มมักจะโดนเพื่อนแกล้งอยู่เป็นประจำสำหรับเคิร์ตซูมานะครับทำให้เราเนี่ยมักจะได้เห็นคอนเทนต์ฮาจากแกเสมอโดยเฉพาะรูปนี้
มีความคล้ายมีความคล้าย
เป็นจังหวะที่มาติดนะครับผมคือยิงสวยมากและแกเห็นท่าแล้วแกตกใจว่าเพื่อนกูยิงสวยขนาดนี้เลยหรือ
ปกตินะถ้าผมเจอคนอ้าอย่างเงี้ย ไม่ใช่ดีใจ
ไม่ใช่ดี อันนี้คืออะไรอันนี้คือจังหวะเสียวจังหวะ
ออกออกออก
เสียวที่ จังหวะเสียวจังหวะอ๋อจังหวะเสียวอ๋อ
อาเจียน เออ
ซึ่งหลังจากมีมนั้นนะครับผมซูมาก็เป็นสายฮามาตลอดนะครับแม้ว่าทั้งล่าสุดเนี่ยความฮาจะลดลงไปหน่อยเพราะพี่แกไปสร้างคดีไว้
ครับ ใช่ใช่ใช่
แกไปทำร้ายแมวไปทำร้ายสัตว์จนเป็นคดีความซึ่งเรื่องของการทำร้ายสัตว์เนี่ยบ้านเรามันอาจจะไม่สำคัญมาก
อืม อืม
แต่ประเทศนอกเขามองเห็นเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับสุดท้ายนะครับผมแกก็โดนคดีไปและตอนนี้นะครับผมทาสแมวแอนตี้แกเลยเท่ากับว่าเวลาตอนนี้นะฮะเคิร์ตซูมาไปเตะบอลสนามไหนพี่เกม
ถูกต้องครับ ถูกต้อง ครับ
ได้บอลปุ๊บเมื่อไหร่คนแม่งล้อเลยเมียวเมียวเมีย
สมมติ เพื่อนบอกตะโกนซูมาได้บอลซูมาได้บอลแล้ว
แล้วมันเมียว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 
คราวนี้ เพื่อนเริ่มรู้สึกว่างั้นกูไม่ส่งบอลให้มึงดีกว่าชักรำคาญแล้ว
ตายแล้วตอนนี้เท่ากับว่าเพื่อนๆเองก็ไม่อาจจะรู้สึกว่ากระอักกระอ่วนในการไหลบอลให้
แต่ก็เข้าใจนะเพราะว่ามันเป็นจุดที่เขากระทำผิดมาจริง
ครับ
มันก็เลยโดนแฟนบอลแซวนะฮะก็ถือว่าเป็นมีมที่ไอมีมแรกน่ารักแต่ไอมีมเรื่องแมวเนี่ยไม่ดีสักเท่าไหร่
ครับ ก็อย่าไปทำแล้วกันนะฮะ
นะฮะ
ครับผมแข้งคนที่สองมาริโอบาโลเตลลี่โอ้โหวันนี้แค่พูดชื่อมากูรู้เลยคอนเทนต์เยอะ
คือคนนี้เนี่ยชื่อนี้การันตีคอนเทนต์เพียบแล้วเป็นเจ้าพ่อคือถ้าแฮร์รี่แม็กไกวร์คือเจ้าพ่อยุคนี้
ครับ
นะฮะ
เฮ้ย
บาโลเตลลี่คือเจ้าพ่อยุคก่อนนะฮะ
ว่ะเทียบกันได้เลย
ถูกไหมคือจริงๆเนี่ยแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่า
มึงสะกดชื่อเขาดีๆก็ได้เดี๋ยวแฟนผีเขาหาว่าเราไปบูลลี่นะ
เขาก็บูลลี่กันเองโทษนะแฟนผีหาบูลลี่มึงไปเจอเขามึงเรียกเขาแฮร์รี่แม็กไกวร์ ทรายพิซไซแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่อันนี้จริงนะถ้าอย่างไรเราทำคอนเทนต์แบบนี้ต้องมีบาโลเตลลี่พอยุคนึงเนี่ยเราก็จะได้เห็นวีรกรรมเต็มไปด้วยความขบขันมากมายเลยนะครับไหนจะมีการจุดไฟ คนบ้าอะไรมันจุดไฟในห้องโรงแรมตัวเองเผาแม่งเลยไหนจะมีการยิงประตูแมนยูแล้วก็ถลกเสื้อโชว์ข้อความว่า
โอ้โห
why is always me อันนี้เป็นมีมอมตะนิรันดร์กาล
ทั่วโลกเลยนะ
Why always me แปลว่าอะไร Why คือ
Why ก็คือทำไม
always
เสมอ
me
กู
รวมกันเป็น
ทำไมเสมอกูอ่ะ
ทำไมอะไรวะทำไมต้องเป็นกูตลอดเลย
อ๋อ ผมไปแปลเป็นไทยเรียงกันไปเลย
รวมถึงยังมีอีกเรื่องหนึ่งใส่เอียมไม่ได้
อันนี้กูเคยหยิบมาพากย์ของหลังเพราะเพลงตอนแรกกูรู้ว่ามันแกล้ง
คุณก็เป็นเหมือนเขานะผมว่าบางที
เป็นเรื่องจริงนะจนเพราะว่าตอนนั้นที่สมิธโรเบโตมันชินี่ต้องมาแก้ให้
ใช่ ก็ใส่เอียมไม่ได้นะอีกมากมายครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นคอนเทนต์จนถูกเรียกว่านี่คือเจ้าพ่อครีเอเตอร์ของวงการฟุตบอลล่าสุดก็มีแบบพวกแบบไปยิงไปเตะบอลไปอะไรแบบชนะดีใจเอาเท้าเหยียบหัวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยโหแบบแม่งมั่วไปหมดอะบาโลอะก็คือเจ้าพ่อคอนเทนต์ของจริงฮะ
คนที่3สลาตันอิบราฮิโมวิชแน่นอนแหละครับ The God ผู้นี้นะฮะจะในสนามจะนอกสนามตัวพ่อเลยครับคนนี้ฮะพี่แกคนนี้อาจจะไม่มีช็อตฮา
คือไม่ได้เรียกว่าสายขายขำ
ไม่ขายขำครับ
แต่ขายขรึม
ขายขึงขายเท่สายคำคมคนนี้
เอาสายคำคม
ครับผมซึ่งมาดของพี่แกเนี่ยแน่นอนแหละเขาเป็นเหมือนผู้ทรงอิทธิพลเป็น The God อยู่เหนือทุกสิ่งนะครับจนมีเรื่องนี้เนี่ยมันออกมามากมาย
ครับ
อย่างเช่นว่านะครับมันมีเรื่องการแซวกันซึ่งเหมือนแบบเอาไปล้อเหมือนคุณชัชชาติเลยอะ
ยังไง
สมมุติว่าสลาตัน
ไปบ้านผม
มาบ้านมึงอะ มึงจะเป็นแขก
กูเป็นเจ้าของบ้านกูมีโฉนดกูเป็นแขกเฉยเลยพอสลาตันมา
หากว่าสลาตันมา หรือว่าเวลาเขาจะเซ็นไปทีมไหนอย่างมาแมนยูตอนปี2005คือสลาตันเลือกแมนยูแมนยูไม่ได้เลือกสลาตันนั่น
ก็คือเป็น God of God อีกทีหนึ่งเป็น
ใช่
God ใน God ใน God อีกที
เหมือนที่เวลเบกอ่ะไม่รู้ว่าค่าเหนื่อยเท่าไหร่เพราะผมไม่เคยเหนื่อย
เพราะเป็นแบบไม่เคยเหนื่อย
อะไรประมาณนี้ ซึ่งล่าสุดนี่ฉลองแชมป์
โหมันทำคลิปล้อเลียน
มึงยังกูยังบอกมึงยังเอาคลิปมาล้อเลียนเลย
ถูกต้อง
คือการล้มโต๊ะกูนึกว่าดูโกขับมานะครับผมแน่นอนล่ะฮะถ้าคนอื่นล้มโต๊ะมันก็ธรรมดา
ทองโต๊ะ ไม่ใช่
แต่ถ้าเป็นสลาตันล้มโต๊ะนี่คือความ
เออ
impact ระดับหนึ่งเลยครับผมบวกกับผลงานสนามโคตรเฟี้ยว
ใช่
กลับมาอยู่กับเอซีมิลานพามิลานเป็นแชมป์ได้ในรอบ10 กว่าปี ดังนั้นในเรื่องของความเป็นคอนเทนต์นะครับผมพี่ตั้นยังไม่หยุดแค่นี้แน่
คือผมว่าไอ้ความเป็นคอนเทนต์อ่ะมันไม่ได้รวมแค่เฉพาะความฮาไงมันเป็น movement ในการที่เขาทำอะไรก็ตามมันจะกลายเป็นกระแสเสมอ
ใช่
มันจะกลายเป็นที่พูดถึงเสมอและสลาตันแม่งเป็นคนนั้นเสมอว่ะ
ครับคนต่อไปครับเจสซี่ลินการ์ด
เออจริงๆนี่แม้ว่าช่วงนี้จะอาจจะดู drop ไปบ้าง
เฮ้ยหายไปเลยว่ะอยู่กับ
นี่เขาเป็นเล่น way เท่ ไปเล่น way หล่อไปเล่น way เล่นเก่งไปเล่น way แบบว่าไม่เอาแล้วคอนเทนต์อะไรเงี้ย
ยังไงอ่ะ อ๋อ ไม่เอาฮาแล้วเหรอบินไม่เอาละ
ไม่เอาฮาแล้วคือ ไม่เอาแล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้ครับเขายังฝากเรื่องของคอนเทนต์มาเรื่อยๆนะฮะโดยเฉพาะคอนเทนต์สายบันเทิงนอกสนามโอ้โหตัวนี้ตัวดีเลยเริ่มต้นมาจากการจัดการบีนบีนบีน
ครับ
บีนบีนบีนนะฮะ
ไม่อยู่หมดแล้วนี่แก๊งบีนไปหมดยังวะเหลือแค่แรดฟอร์ดคนเดียวดิ
น่าจะมา
เออ
แต่ว่าก็ยังคงทำเรื่องของการร้องเพลงคือเขาเป็นคนสนุกแหละร้องเพลงเต้น TikTok อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าใครอยากเห็นนักฟุตบอลสาย dance เนี่ยเจสซี่ลินการ์ดเป็นคนที่ dance เก่งมากๆเป็นสุดยอดนักเต้นนะฮะซึ่งในการมีเรื่องแบบนี้บอกการเป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมันก็เลยทำให้เขานะครับกลายเป็นที่ถูกพูดถึงมากยิ่งขึ้นแต่ว่าถ้าหากว่าดูกันที่ฝีเท้านะช่วงนี้ติดเก่งนะ
ครับผม ครับ
เริ่มดีขึ้นนะเริ่มดีขึ้นนะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับผีแดงละอาจจะต้องไปเฉิดฉายที่ฟอเรสต์แทน
ครับผม
ก็ถือว่า
เวทีนี้ไม่เหมาะก็ไปเวทีอื่น
ถูกต้องเดี๋ยวต้องดูฮะว่าสุดท้ายฟอร์มเนี่ยจะร้อนแรงเหมือนคอนเทนต์นอกสนามหรือเปล่าสำหรับเจสซี่ลินการ์ดจริงๆเจสซี่ลินการ์ดร้องเพลงเพราะนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาเรา เคยทายเรื่องเพลงกันไปแล้วไงตอนนั้นที่เราทายใน คลิปพี่นัทอะ
อ๋อ
ร้องเพลงดีด้วยนะ
ไม่ธรรมดา
ตัวนี้เขาสายคอนเทนต์ฮะ
โอเคเยี่ยมเลยนะหาคลิปร้องเพลงได้ง่ายกว่าคลิปยิงประตูมันอีก
<laughs> อันนี้จริง
คนที่5เป่าป๊อกบาโอ้โห
โอ้โห
มีแต่แมนยู
อันนี้คอนเทนต์นะ
อันนี้ต้องบอกว่ามีอดีตแข้งแมนยูทั้งนั้นเลย
อันนี้คอนเทนต์แบบสุ่มเสี่ยงนะ
ต้องบอกทำไมอ่ะ
เพราะเป็นคอนเทนต์ที่ดีแล้วก็ไม่ดีด้วยนะ
หลายๆอย่างพร้อมๆกันดีกว่าผู้ชายคนนี้สร้างมานะครับผมป๊อกบาเริ่มมาอยู่กับแมนยูนี่แหละครับก็เลยกลายเป็นว่ามีฉายาที่ไม่เคยเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลมาก่อนเมื่อก่อนจะมีกองกลางตัวตัดเกมกองกลางตัวรุกอยู่ดีๆพอป๊อกบามาแมนยูเรามีกองกลางตัวตัดผมกำเนิดเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ครับใครจะไปเชื่อแม่งตั้งได้แล้วก็เป็นเรื่องจริงด้วยเพราะมันเปลี่ยนทรงผมทุกสัปดาห์
ใช่ <coughs> ครับ อ่า ตอนนั้น คือไปเน้นเท่ไปเล่น way หล่อไปเล่น way เท่ไปเล่น way แบบว่าแฟชั่น
ครับผม
เขาเป็น fashionista ครับแล้วก็เป็นแบบซูเปอร์สตาร์ก็ทำตัวเองให้แบบดูแบบว่าโดดเด่นในทุกๆนัดที่ลงสนามมันจะเป็นเครื่องแบบการแต่งตัวนอกสนามหรือว่าจะเป็นเรื่องของทรงผมซึ่ง
ครับ
แน่นอนเวลากล้องจับมาเนี่ยคุณเปลี่ยนทรงผมอะกล้องต้องจับเดี๋ยวไปทำหัวปุ่มดาวเสืออะไรบ้างอะไรของเขาไม่รู้ก็เลยเป็นกองกลางตัวตัดผมอะ
ถูกต้อง เรียกได้ง่ายๆว่า airtime ในการจับออกอากาศเนี่ยป๊อกบามีมากสุดในทีมแมนยูในช่วงนั้นเลยนะทีมบางทีแพ้มาอยู่
เออ ไอ้สัส
แม่งปล่อยคลิปใน IG ตอนวันต่อมาเรียกได้ว่าผิดที่ผิดเวลาแต่ถ้าหากว่าพูดถึงฝีเท้าป๊อกบาอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าของจริงไม่ติงนัง
เออ เออ ครับ
เราเคยดูกันมาแล้วที่ทีมชาติฝรั่งเศส
เออ
2018 เขาเป็นหนึ่งในคนที่ยิงประตูในนัดชิงชนะเลิศพาฝรั่งเศสเป็นแชมป์ได้
เออ
แม้จะขาดความสม่ำเสมอกับสโมสรน่ะ
อืม อืม
แต่ขอบอกเลยว่าคอนเทนต์กดไลค์เรียก engagement ป็อกบาเป็น top 10 ที่เรียกไลค์ได้มากที่สุดในโลกครับ
แต่จริงๆแล้วนะต้องบอกว่าที่พี่แบบพูดเนี่ยถูกต้องเลยเพราะว่าทุกการขยับของป็อกบาเนี่ยมีผลเสมอแค่มูรินโญ่ออกแล้วป็อกบาลงรูปมึงยังด่ากันได้เลย
โอ้โหแต่อันนั้นนะสำหรับกูคิดว่ามันตั้งใจทำนะ
มันตั้งใจอยู่แล้ว
อารมณ์แบบสมมติเอางี้มึงโพสต์ป่วยแล้วกูโพสต์แบบ
กูด่าพ่อแน่
อารมณ์แบบเย้
ไอ้ยี่ไปซะเลย
สมมติว่ากูแบบวันนั้นมึงป่วยแล้วกูโพสต์รูปที่ออฟฟิศเราแบบ มันก็ไม่ใช่ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าบ็อกบาเองมันก็แสบเหมือนกันคนต่อไปดีวอคโอริกี้
มันไม่ได้ โอ้โห
อ่ะพี่เกมคนนี้มึงต้องเล่ามึง
ผมขอแล้วกัน ผมบอกเลย
จัดนะ
คือผมว่าเขาอะ ไม่ได้ตั้งใจทำตัวเป็น content man นะเว้ย
เอ้ยทำไมอ่ะ
เพราะเขาไม่ได้ทำตัวฉูดฉาดเหมือนป็อกบาเขาไม่ได้เต้นเก่งเหมือนลินการ์ดโซเชียลไม่ค่อยได้อัพแต่ความเป็นคอนเทนต์ของดิวอโอริกี้คือเมื่อใดก็ตามที่ท่านมหาเทพ
ท่านมหาเทพท่านอ่ะ
โอริกีซิอุสบุตรแห่งแอนฟิลด์ของผมแค่ท่านประทับเท้าอยู่บนบริเวณใบหญ้าข้างสนามแอนฟิลด์ ท่านก็ดลบันดาลด้วยพลานุภาพของท่านทำให้ทีมมีผลสกอร์ไม่ชนะก็เสมออยู่ตลอดเวลา เรียกง่ายว่าแค่ท่านเอาเท้าเหยียบพื้นกระแสเกมก็เปลี่ยนทันทีครับ
เฮ้ย
อันนี้เรื่องจริงนะมันหลายครั้งมากเลยครับเอเวอร์ตันอย่างนี้ก่อนหน้านี้มีอีกหลายเกมเลยและประตูสำคัญที่สุดที่ท่านทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยไปถึงฝั่งฝันโอ้โหพูดแล้วขนลุก
กูชอบมึงจริงๆ
พูดแล้วขนลุกคุณผู้ชมเอ้ยตรงนี้ต้องพูดอย่างนี้ว่าสาธุ99นะฮะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเฮ้ย
อีสัตว์
และถ้า99ไม่พอนะผมฝากอีกนิดนึงฮะสาธุ27นะฮะเบอร์นี้เบอร์ท่านนะฮะของแรงนะฮะ
คืออะไรวะอ๋อเบอร์ทันด้วย
ท่านยิงประตูใส่บาร์เซโลนานะฮะในรอบรองชนะเลิศยูฟ่าประตูที่
เฮ้ยจำได้สี่
4แล้วพาลิเวอร์พูลเข้าไปชิงและลิเวอร์พูลโทษนะยิงนั่นไม่พอ
ครับ
นัดกับสเปอร์แม่งก็ยิง
เอ้ย
นี่คือท่านยิงเลือกยิงมากๆเพราะท่านรู้สึกว่า มนุษย์เนี่ย ยิงในนัดธรรมดาธรรมดา แต่ท่านเป็นมหาเทพ
อ๋อ
ยิงในนัดสำคัญเท่านั้น
ต้องสำคัญระดับแบบรอบชิงรอบรอง
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
รอบธรรมดาไม่เอา
ไม่ได้ไม่ได้ล่าสุดเนี่ยท่านไปเป็นมหาเทพอยู่ที่ มิลาน
เอาย้ายแล้วเหรอไม่แล้วทำไมลิเวอร์พูลปล่อยเทพไปอ่ะ
ย้ายแล้ว แล้วผมคิดว่าใครหลายคนบอกว่าเฮ้ยพลานุภาพท่านจะแบบน้อยลงหรือเปล่า ล่าสุดไปยืนข้างสนามที่มิลาน
ครับ
ทีมเสมอนะครับ
แค่ยืนข้างสนามนะ
เสมอหรือชนะนี่แหละลงไปปุ๊บเปลี่ยนเหมือนกัน
โอ้โห
นี่คือพลานุภาพของมหาเทพโอริกี้แล้วสำคัญตรงนี้ฮะคนที่มาต่อโอริกี้ มหาเทพของเราเนี่ยเป็นมหาเทพคนใหม่ฮะ มหาเทพดาวินิซิอุส
โอ้
ล่าสุดเป็นไงพลานุภาพเหลือล้น
อ่า อ่า
โดนไปแดงไป3นัดไอ้สัส
ฮะ
ใส่เบอร์27เหมือนกันมีแต่คอนเทนต์ไอ้เวน นี่ก็คือหนึ่งนักเตะในคอนเทนต์คือโอริกี้ขยับอะไรเป็นมีมได้เสมอฮะเป็นมีมได้เสมอ
คนที่7นิคลาสเบนเนอร์
โอ้โหนี่ตำนาน
มหาเทพเมื่อกี้มึงอ่ะรุ่นใหม่
ไอ้ตำนาน
อันนี้กูบอกเลยกูพาย้อนกลับไปรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นตัวพ่อนี่คือมหาเทพในตำนานของปืนใหญ่อาร์เซนอลกับชื่อใครๆเขาไม่เรียกว่าเบนเนอร์นะครับนี่ท่านเบนเนอร์นี่คือชื่อเขาเรียกว่าเป็นชื่อมนุษย์
ครับ
อันนี้เขาเรียกกันว่าท่านลอร์ดเบนเนอร์ครับ
อุ้ย แล้วจริงๆ
เหนือไปกว่านั้นนะ
คุณจะบอกว่าเขาเป็นราชวงศ์
เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเคยควงกับแคโรลินเฟลมิงที่มีเชื้อสายบารอนเนสในราชวงศ์ของเดนมาร์ก
อ๋อ
เอาง่ายๆว่าเคยได้เมียที่เขามีเชื้อสาย ก็เลยกลายเป็นท่านลอร์ด
อ๋อ โทษนะก็คือไปล่อราชวงศ์อ่ะ
แล้วแบบ
แล้วก็กลายเป็นหลอดเลย
ไปมีความรักก็เลยมึงใช้คำ
ไปมีความสัมพันธ์นะ
นั่นแหละซึ่งสเกลความมหาเทพของเบนเนอร์ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาชยามิชัยมากๆครับ
ครับ
มีภาพตัดต่อมากมายของเขากับบัลลงดอร์
โอ้โห
เป็น10 สมัย
มึงไม่ได้ใกล้เคียงเลยนะ
นะครับผมส่วนการเล่นให้กับอาร์เซนอลก็มีคอนเทนต์ดีๆมาฝากเสมอนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อยิงประตูได้ครับเพราะว่ามันจะเป็นวาระแห่งชาติเลยนานๆจะมาทีเป็นเรื่องปรากฏการณ์เหมือนแบบว่าดาวเสาร์วนครบโลก
ครับ สุริยุปราคา
อะไรประมาณนี้
สุริยุปราคา
นะครับผมเรื่องฝีเท้าตัวของพี่เบนเนอร์พูดตรงๆก็ไม่ได้แย่อะไร
ไม่ได้แย่หรอก
นะครับผมแต่ที่มันโดดเด่นเกินฝีเท้าเนี่ยก็คงจะเป็นความทันหลอดที่ทุกคนน่ะไปมอบให้แกเองนะอันนี้ต้องบอกว่าคนอื่นลินกาอาจจะสร้างป๊อกบาอาจจะสร้างโอริกี้อาจจะด้วยผลงานแต่เบนเนอร์อยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆไม่ทำตัวอะไรเลย
เล่นบอลในสนามแต่แฟนๆก็ไปแห่ให้เขาเป็นเทพหลอด
เหมือนถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าหลอดเบนเนอร์เนี่ยเป้งๆเลยนะมีงานอะตำนานมีงานอะ
จำนานพิงค่ะ
เพราะว่าเขายิงประตูในศึกยูโร2012แล้วเขาดีใจเขาก็ถกออกมา เป้งๆเลย
โอ้โหถก
โอ้โหให้มัน on air ได้แต่พอไม่ใช่เขาถกเสื้อ
อ๋อ อ๋อ
แล้วเห็นบ็อกเซอร์เพราะเออว่าบ็อกเซอร์ขอบแบบมันเขียนว่า Paddy Power
อ้าวทำไมอ่ะอ๋อจากพลังของคุณแพดดี้
ไม่ใช่มันเป็นบริษัทรับพนัน
อ๋อยังไงเรียกว่ารับงานโต๊ะมา
คือเหมือนแบบส่งเสื้อมาให้รีวิวอะแล้วก็มีแบบนิดนึงอะ
เอาใส่ลงสนามมาหน่อยนะจังหวะดีจ้องนี้จะเอาให้กล้องเห็นแล้วเดี๋ยวเอามาเก็บตังค์
ประมาณนั้น แต่ว่าเบนเนอร์เขาปฏิเสธนะเขาบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ตั้งใจสีนี้เป็นสีนำโชคกางเกงในนำโชค
โอ
ไม่เกี่ยวแต่โดนปรับ100,000นะ
้ โห
100,000 ยูโรนะ นี่คือความชิบหายวายป่วงของท่านลอร์ดเบนเนอร์นะฮะแต่ คุณฟังกันไปตรงนั้นคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เป็นบ็อกเซอร์โชคดีไม่มีการอะไรถูกไหมตลงตลองอะไรใช่ไหม
ทำไม
เรื่องราวผ่านไป5 ปี
โอ้โห
2017 Paddy Power ออกมาบอกว่า
เอาเดี๋ยวอย่าบอกนะ
เป็นการวางแผนไปแล้วล่วงหน้าครับบ็อกเซอร์ตัวนี้เนี่ยวางแผนไว้แล้วนะครับ
ไอ้เหี้ย
แล้วแม้ว่าเบนเนอร์เนี่ยอาจจะลืมถก ซึ่งเราไม่รู้ว่าสัญญานั้นเนี่ยมันจะไปอยู่ที่แบบถกหรือว่าถอดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าการที่เขาถอดบ็อกเซอร์โชว์บ็อกเซอร์เนี่ยจริง ๆ แล้ว วางแผนมาหมดแล้ว
ไอ้ กูนึกถึงหน้าเบนเนอร์
เบนเนอร์ ท่านหลอด
โอ้แหกโค้ง
กูรู้แล้วทำไมเป็นท่านหลอด
ค่ะ
ไอสัตว์รับงาน
รับงาน
แต่ไม่ได้รับงานล้มนะ รับงานยิงรับงานแบบรีวิวนะ
คนต่อไปมาตินแบรนเวท
โอ้โห อันนี้เป็นมหาเทพฟากฝั่งของลาลิก้า
ข้ามไปดูสเปนกันบ้าง
ครับผมนะฮะจากกองหน้าคนหนึ่งเนี่ยที่แบบว่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับบาร์เซโลนาเนี่ยพูดตรงเลยนะฮะ กูไม่รู้จักเลยฮะ
คือไม่เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาจากไหนอย่างไร
แต่ว่า ครับแต่ว่าพอมาอยู่กับบาร์ซ่าเนี่ยแฟนบอลทั่วโลกเนี่ยมักจะเอาเขาไปเป็นมีมโดยเปรียบเทียบกับ Ronaldo อาร์ไน
เฮ้ยจริงเคยเห็นอยู่
รูป
เคยเห็น
คือเหมือนแบบว่าทรงมันเหมือนน่ะรูปร่างลักษณะมันเหมือนน่ะ
แค่ไม่หัวโล้นนะแค่นั้นเอง
โล้นเหมือนกัน skinhead
มันคนละแบบไง
มันโล้นคนละแบบ สีหน้าอาจจะแบบจริงจังนะกลายเป็นว่า เวลาดีใจก็แบบแนวแนวแบบกวนตีนหน่อยๆ character ดูกวนๆเลยทำให้เบรนท์เวดเนี่ยมักจะมียอด engagement ในแต่ละโพสต์มากกว่าสตาร์หลายคนในบาร์ซ่าด้วยนะ
ครับ
คือฝีเท้าเนี่ยโทษนะ ไม่พุ่งสูงเท่ากับ engagement เพราะว่าแต่ละครั้งที่เขายิงได้หรือเขาทำอะไรก็ตามเนี่ยมันก็โพสต์ไปปุ๊บเนี่ย engagement ดี คนแบบว่าโอ้โห
นักบอลจอมสีสัน
ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าแม้ว่า Messi เนี่ยอาจจะย้ายไปก่อนหน้านี้ฮะแต่ว่าพอมีทางด้านของมหาเทพเบรดเวดเนี่ยแฟนบาร์ซ่าสบายใจเลย สบายใจเลย
สบายใจที่จะมีตัวแทน
สบายใจจัดเลยมึงจัดมา7-8ตัวเนี่ย <laughs> แต่เบรดเวดเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ลงสนามนะฮะ แต่ว่ามาลงเมื่อไหร่เนี่ยเป็นที่จับตามองเสมอ เพราะว่าเขาถูกเอามาเป็นมีมครับ อันนี้น่าสงสารแกนะ
ครับ คนที่9แฮร์รี่แม็กวา
ไม่เหมือน แฮร์รี่แม็กไกวร์
เอ้ย คนนี้ก็อย่างที่รู้กันครับว่าเป็นจอมคอนเทนต์ของยุคนี้เขาเป็นคอนเทนต์มาตั้งแต่เป็นกองหลังค่าตัวแพงที่สุดในโลกใบนี้นะครับไม่ว่าจะหยิบจับอะไรลงแบบไหนหรือแม้เก๊กหน้าอะไรก็ตามเป็นคอนเทนต์ได้หมดเลยครับผม
ครับ อืม
ก่อนหน้านี้จริงๆนะตอนที่ย้ายมาเป็นกองหลังค่าตัวแพงที่สุดของโลกใบนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีคอนเทนต์เยอะแบบนี้หรอกนะครับพีแต่ว่าในปีที่ผ่านมาเอาตั้งแต่ปี
เออเออเออ อืม
2020 เป็นต้นมาเลยจริงๆนะคือช็อตผิดพลาดช็อตผิดที่ผิดทางช็อตแบบไม่น่าจะเกิดขึ้นมันเยอะขึ้นมันเยอะมันบ่อยมันมาทุกสัปดาห์
เออ ชอบจัดเลยประกบเพื่อนตัวเอง
มึงเตะหัวเขาแตกกูถึงไม่แปลกใจทำไมป๊อกบาย้ายหนีโอ้มึงไปเตะเขาได้ยังไง
มีอีกอันหนึ่งที่มันสกัดด้วยสายตาที่มันหันหลังไงแล้วมันก็ชึบชึบอย่างเงี้ย
ครับ นะครับไม่ว่าจะประกบเพื่อนตัวเองก็ผิดพลาดนะเตะหัวเพื่อนจัดงานให้โกยืนผิดฝั่งอีกหลายอย่างที่ทำให้แมนยูกลายเป็นทีมตลกอ่ะ
เออ เฮ้ย
ลงทีไรก็มีแต่คอนเทนต์นะครับผม
อย่าเรียกทีมเราเรียกว่าเป็นทีมที่เน้นในแง่ของ engagement เป็นทีม content creator ตัวพ่อ
ผมชอบคุณเจมส์คนนี้ คุณสร้างคำให้กลายเป็นคำดีได้ยังไงวะ
นี่คือสุดยอด
ดูดีเลยอ่ะ
Manchester United the top of content creator นี่
เอ้ยกูเจ๋งว่ะ
เขาเป็น content creator
ถ้วยเทยไม่ต้อง engagement สูงที่สุด
ประทานโทษถ้า Facebook หรือ YouTube หรือว่า Twitter มีรางวัลสำหรับ engagement แมนยูกวาดเรียบ
<laughs>
ผมพูดจริง แต่ว่าตอนนี้ไม่แล้วนะฮะเพราะตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ครับ
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วดีตรงไหนรู้ป่ะ
เขากลับมาแล้วดียังไง
ดีเพราะวารานคู่มาร์ติเนส แม็กควายไปนั่ง
โถพี่ตัวคอนเทนต์กูอ่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าว่ากันที่ฝีเท้าอะเนาะแม็กควายถ้าว่ากันตรงๆตัดความแมนยูออกไป
ครับ ครับ
นับจากทีมชาติอังกฤษอย่างเดียวก็ถือว่าแกโอเค นะครับก็ว่าจะได้แต่หวังแล้วกันนะขอให้แกอาจจะไปหาที่หาทางอื่น
เดี๋ยวก็มั่นใจเดี๋ยว
สำหรับผมนะแมนยูอาจจะไม่เหมาะ
เอา คุณไล่เลยเหรอ
ได้เลย
อุ้ย
ไม่สำหรับผมแมนยูอยู่ไปมันสำหรับมันมีเสมอมันมีแต่เจ้ากับเจงแล้วแต่การออกไปอยู่ทีมอื่น
เข้าใจ อาจจะดูดี
มันอาจจะสร้างชีวิตใหม่ให้เขาได้
มุมนี้คุณไม่เคยคิดกัน
จริง
เจ้ากับเจ๊งนี่จริงเพราะว่าต่อให้ทำดีเนี่ยเสมอตัว
มันเสมอตัวแล้วว่า
ขอแค่มึงประกบเพื่อนอีกทีเมื่อไหร่มึงหาได้เลยมึงโดนด่าแน่นอน
พลาดอีกก็โดนอีกทำดีก็เจ้าดังนั้นเนี่ยผมมองว่ายุคต่อไปของแม็กควายไปสร้างคอนเทนต์ที่ทีมใหม่แต่เป็นคอนเทนต์ที่ดีครับ คนสุดท้ายแดนนี่เวลเบก
โอ้โห ถ้าคุณกำลังพูดถึงคำว่ามหาเทพนะฮะ
อันนี้ของจริง
ผมบอกเลยว่า
ที่สุด
นี่คือต้นแบบและไอดอลของมหาเทพคุณเลิกคิดถึงลอร์ดเบนเนอร์คุณเลิกคิดถึงมหาเทพโอริกิซิอุส เพราะนี่คือต้นแบบและแบบฉบับของคำว่ามหาเทพเบลบิซิอุสครับ สาธุครับ สาธุครับเบลบิซิอุสเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีคอนเทนต์เยอะมากๆครับ ถ้าใครจำกันได้มีช็อตหนึ่งตอนที่มาประเทศไทย
โอ้โห
นี่เป็นช็อตภาพจำที่ทำให้เราพูดถึงเบลบิซิอุสกันแบบตลอดจนถึงณเวลานี้เลยครับเลี้ยงบอลอยู่ดีๆอยู่มุมธงดีๆมึงตอกอะไรของมึงวะ แล้วมึงก็ทำบอลหลุดออกไป
คืออารมณ์จะโชว์ท่า
จะโชว์ท่า
แต่กดผิด
ครับผม
สูตรไม่ติดซะงั้น
ก็เหมือนกดสี่เหลี่ยม X และ X ไม่ติดนะฮะแล้วก็เลยวืดไปเลยไหนจะมีการไปล้มเละเทะหน้ากรอบนู่นนี่นั่นแบบงงๆอีกกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้ขึ้นชื่อว่าต้นแบบของคำว่ามหาเทพที่ไม่มีใครโค่นล้มบัลลังก์ลงได้นะครับไม่ว่าเวลเบกจะเจ็บจะเดินจะวิ่งจะลงสนามจะเล่นท่าไหนยังไงถ้าคุณแคปภาพเขา
กด
เขาจะสร้าง engagement ให้คุณเสมอนะครับมาพร้อมยอดไลค์แบบถล่มทลายและก่อนหน้านี้ในเกมแรกของ
ให้คน
Manchester United เจอกับไบรตันใช่ไหม
ใช่
เวลเบกเปลี่ยนไปอีกคนครับและทำให้คอนเทนต์เกิดขึ้นกับยูไนเต็ดแต่คราวนี้เขาอยู่ฝั่งตรงข้าม
นั่นดิ
แล้วเวลเบกเล่นดีด้วยเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าพลานุภาพของเขาเนี่ย ยังไงก็ยังคงอยู่และมันจะยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยซ้ำ
ไม่ว่าอยู่ทีมไหนเวลเบกคือตัวคอนเทนต์ของจริงครับ
แล้วผมบอกเลยนะเขาไม่สามารถย้ายทีมได้อีกแล้ว
เฮ้ยทำไมอะเฮ้ย
เพราะคุณไม่สามารถประเมินค่าตัวของเวลเบกได้ครับ
อุ้ย และนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม Top 10 Special หากเพื่อนๆคิดว่านอกเหนือจาก10คนนี้พี่เบลพี่เกมมึงตกไปคนนี้ได้ยังไงไอ้นี่ก็ตัวคอนเทนต์
ครับ เออเออเออ เออ
ไอ้นี่ก็ตัวคอนเทนต์
เออเออ
คอมเมนต์มาให้พวกเราได้รับรู้กันเนาะและตอนหน้า Top 10 Special จะไปนำเสนอเรื่องอะไรเฟี้ยวๆฟ้าวๆนะครับผมกดไลค์กด
ครับ
Subscribe ติดตามไว้ได้นะจ๊ะ
อ่ะ
และสุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราครับผม
ครับ
ช้างฟุตบอลโมเมนต์คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนามจ้า
ชน
ช้างฟุตบอลโมเมนต์ขอบอลคอช้างข้อเดียวกันถึงขอบสนาม ช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ